ทางใด สุดยอดแล้ว เอาดีๆ เด้อเจ้า อ่ะ เปลี่ยนสายพานหน่อย ข้าวมันงามเกินไป แล้วก็นี่ครับ ใบมีดครับ บอกแล้วว่าอย่าไปใกล้แดน ต้อมหมอความ
ใช่ครับ รถแรงครับ
เรียบร้อย
เบอร์ 21 21 เบอร์ 21
งอเลยครับ ดูดิ งอเลย ไปเจอเสานะ เสารั้วด้านข้างฝั่งนู้นครับ ใบอื่นยังอยู่ดี ใส่เฮาเปลี่ยนคู่ใด คู่นี้บ่ ข้าวมันงามแล้วทีนี้มันพัน พันซะจนสายพานนี่เสียเลย เปลี่ยนแป๊บเดียว จอดพักแป๊บเดียว นี่ครับ มันพันแบบนี้ครับ เนี่ย เจอข้าวของตี๋เล็กนะครับ นี่หว่านเอง แต่ตอนหว่านใช้รถหว่าน ขนมาอย่างเดียวครับ ปุ๋ยนี่ก็สั่งซื้อออนไลน์ คนหว่านก็ไปเอามาหว่าน มีรอบนี้แหละ รอบตัดใบข้าวนี่แหละ ให้ได้มาดูใกล้ๆ สวยมากนะครับ ข้าวนี่สวยมากครับ นาติดถนนสี่เลนของตี๋เล็ก ทีมงานอินตาลรุ่งเรือง อู่อินตาล จัดให้นะครับ รถตัดใบข้าว อ.เจริญการช่าง คันนี้สามสเต็ป ตัด ฉีด แล้วก็หว่านนะครับ ตัดนี่ตัดใบข้าว ฉีดนี่ฉีดยาคุมหญ้า ส่วนหว่านนี่ก็หว่านข้าวหว่านปุ๋ย
ได้ยังว่าขอลงเนาะ
ช่วงนี้ตัดไปได้ครึ่งแปลงแล้วครับ ครึ่งแปลงแล้ว แปลงติดถนนเหลืออีกแปลงหนึ่งที่อยู่ด้านใน ข้าวเนี่ยมันใบมันหนา ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ก็มันสวยมากอ่ะ ใช่ไหม แม่นบ่ต้อม
แม่นครับ
ข้าวสวยมาก ข้าวสวยเกินไปนี่ก็มีผลเหมือนกันนะ เพราะมันไปพันสายพาน แล้วก็ใบตัด กินเสา ถืกจักต้น
สองต้นแล้ว
ถืกสองต้น เรียงกันเลย บึ้มบึ้มเลยวะ
ต้นข้าว ต้นมันล้ม เสาระเนียดมันล้ม
ถืกเสาฮั้วหรือถืกต้นไม้นี่
ต้นระเนียด เสาระเนียดนี่แหละ
ใส่เสาระเนียดเป็นจังได
เสาหลัก
ก็นั่นล่ะ เสาหลักรั้วแหละ เสาคอนกรีตคักๆนี่แหละ แม่นบ่
มันล้ม
โน่นเสารั้วฝั่งนู้น
ตรงนี้ต้นหนึ่งกับต้นยูคาต้นหนึ่ง
อะไรมีพร้อม ไม่ว่าจะเป็นสายพานใบตัดนะครับ พร้อมอยู่แล้วทีมงาน ปีนี้ได้กี่พันไร่แล้วเนี่ย ฤดูกาลนี้เนี่ย
ตัดยังไม่ถึง 200
เฉพาะตัดยังไม่ถึง 200
แต่ฉีดพันแล้ว
อ๋อ ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะเน้นไปที่ฉีดยาคุมหญ้าเนาะ
ฉีดคุม แต่ฉีดนี่พันกว่า
ฉีดนี่พันกว่าเลย
แต่ตัดไม่ถึง ตัดแค่ 100 กว่าไร่ ตัดไม่เยอะ ฉีดเยอะกว่า
ฝั่งของพี่เมฆครับ ใส่ใบใหม่เข้าไปครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ไปลุยต่อ ข้าวมันหนา ไปช้าๆ เรื่อยๆ ไร่ละ 200 บาทครับ ตัดใบนี่ไร่ละ 200 บาท ฉีดยาไร่ละ 100 หว่านนี่จำไม่ได้อะ ต้อมเขาบอกอยู่ เอาเป็นว่าอยากรู้มากกว่านี้ก็อยากเรียกใช้บริการก็โทรเลยนะครับ เบอร์โทรมี 098 234 0226 098 234 0226 เรียกใช้บริการกันได้ ลุยต่อ ต้อมหมอความ ทีมงานอินตาล เสี่ยมังบอกถ้าทำดีมีรางวัล